กรกฎได้ไพ่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้าย
อ่า
เพราะนั่นคือดวงชาวราศีกรกฎในช่วงของปีนี้เดือนนี้กุมภานี้นะครับจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับการวางแผนครับมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นครับคุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้ทำอะไรเพิ่มขยับปรับเปลี่ยนหรือวางแผนการโยกย้าย
อืม ค่ะ อ๋ออืม
มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องงานนะครับได้ทำงานใหม่ได้ไปอยู่สถานที่ใหม่ๆมีโปรเจกต์ใหม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นเรื่องเงินทองก็มีเกณฑ์ได้ของใหม่ๆครับอาจจะได้สมบัติได้ของถูกใจได้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าเป็นในเรื่องความรักรักกับเรื่องงานจะเกี่ยวพันกันช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะไปทำงานกับคนรักกอดคอกันกอดเอวกันสิงกัน
อืม ค่ะ
<laughs> ทำงานด้วยกันช่วงนี้ชาวราศีกรกฎก็จะเป็นลักษณะเหมือนการงานกับความรักจะเดินไปคู่กันนะครับหรือพบรักในที่ทำงาน
อืม อืม ค่ะ
ทำงานด้วยกันแล้วปิ๊งกันเรียนไปด้วยกันแล้วปิ๊งกันก็ได้เหมือนกันสำหรับหนุ่มๆสาวๆนะครับเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงและชาวราศีกรกฎช่วงนี้จะเกี่ยวกับต้นไม้
อืม อืม
ได้ไปอยู่ในธรรมชาติได้ไปอยู่ในสถานที่ที่เกี่ยวกับต้นไม้อะไรประมาณนี้ก็ได้นี่คือกรกฎครับผม
อื ม โอเค สดชื่นเปลี่ยนแปลงใหม่ๆรับกับสิ่งใหม่ๆเนาะ
ครับ